อยากให้ชาวสวนทุเรียนเปิดใจรับฟังปัญหาผลผลิตไม่ดีไม่ได้ผิดที่ปุ๋ย แต่ผิดที่วิธีการใช้ เมื่อผลผลิตไม่ดีนะคะ หลายคนก็อาจจะมีความคิดว่าต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มเยอะๆ เพื่อที่พืชนะคะ จะได้กลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิม แต่เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ และเป็นการแก้ปัญหาที่ผิดวิธีด้วยค่ะ อ้างอิงจากกรมพัฒนาที่ดินนะคะ บอกว่าวันนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยพื้นที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นพื้นที่ที่ดินมีความเป็นกรดจัดค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ถ้าวันนี้ดินไม่ดีนะคะ ปัญหาเหล่านี้ก็จะสะท้อนไปยังผลผลิตที่เกษตรกรของเราจะได้ค่ะ ดินที่มีปัญหาความเป็นกรดนะคะ หรือว่าดินที่ขาดธาตุอาหารพืชนะคะ ก็จะส่งผลให้พืชนะคะ ขาดธาตุอาหารสำคัญที่จะไปใช้ในการเจริญเติบโตค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เมื่อพืชไม่สามารถดูดซึมดูดซับธาตุอาหารได้นะคะ ก็จะทำให้พืชโตช้านะคะ ผลผลิตที่ได้ออกมานะคะ ก็จะไม่มีคุณภาพ สีไม่สวยนะคะ ผลผลิตไม่ได้ตามที่ต้องการ หรือว่าการฟื้นต้น การดูแลต้นนะคะ ก็จะขยายเวลานานไปหน่อย หรือว่าใช้เวลามากกว่าเดิมนะคะ ทีนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของปุ๋ยยา หรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ พืชต้องการปัจจัย สี่ อย่างในการเจริญเติบโตค่ะ ได้แก่ เอ็น พี เค ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ธาตุอาหารรองเสริม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอากาศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะ เกษตรกรไทยของเราเนี่ยยังมีการสลับใช้อยู่นะคะ ก็คือใช้ เอ็น พี เค นะคะ ในปริมาณที่มากเกินความจำเป็น ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นปัญหาที่จะทำให้ดินของเรานะคะ เกิดความเป็นกรดค่ะ แล้วก็พืชของเรานะคะ ได้รับธาตุอาหารไม่ครบถ้วนนั่นเองค่ะ ดังนั้นการเปลี่ยนแบรนด์ปุ๋ยไปเรื่อยๆ ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกวิธีนะคะ แต่คือการที่เราปรับค่า พี เอช อย่างเหมาะสม และเติมแร่ธาตุอาหารรองเสริมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่เรานะคะจะได้ลดการสูญเสียธาตุอาหารในดินค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่พบปัญหาภายในสวนของท่านนะคะ สามารถปรึกษาพวกเรา TheBest Farmer เข้ามาได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาทุกพืชทุกปัญหาทุกสวนเลยค่ะ
สนใจติดต่อบริษัท TheBest Farmer จำกัดนะครับ ลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิต ติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ เจ็ด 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 ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ เจ็ด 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 ให้เราดูแลพืชของท่าน สวัสดีครับ